สวัสดีค่ะ อาจารย์แม่นะคะ วันนี้เราอยู่ในห้องเรียนของ The Magic Academy เรามีการเรียนการสอนกดจุดสะท้อนฝ่าเท้านะคะ เท้าเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญอีกอวัยวะหนึ่งของร่างกายเลย เราใช้งานเขาหนักมากในแต่ละวันเนี่ยไหนเราจะต้องเดินในเป็นระยะทางที่ไกลที่สุดเนี่ยจะเกิดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อกระดูกและข้อบริเวณเท้า การกดจุดบนฝ่าเท้าโดยเฉพาะของศาสตร์ของแม่มดจะมีจุดทั้งหมด ยี่สิบหก จุดด้วยกัน ซึ่งจะกระจายอยู่ในตำแหน่งต่างๆของเท้าทั้งหมด แล้วก็จะแบ่งโซนไปตามอวัยวะที่จุดนั้นสะท้อนไปถึง เพราะการกดจุดสะท้อนฝ่าเท้าเนี่ยหมายความว่าพอเรากดหนึ่งจุดปุ๊บเขาจะสะท้อนถึงความสมดุลหรือไม่สมดุลของอวัยวะนั้นในร่างกายที่ตรงกับจุดที่เรากดเราจะรู้เลยว่าอวัยวะส่วนไหนของเรากำลังเจ็บป่วย การกดจุดสะท้อนฝ่าเท้าจะเป็นการแก้ปัญหาในโรคนั้นๆ บางจุดสามารถใช้ในการรักษาโรคและอาการต่างๆได้เลยนะคะ ตำแหน่งต่างๆของบนเท้าก็จะมีกระดูกและข้อต่อ มีเส้นเอ็น มีกล้ามเนื้อ มีเส้นประสาท แล้วก็มีหลอดเลือด ซึ่งระบบทั้งหมด จะเชื่อมโยงแล้วก็เกี่ยวข้องกัน เราถึงต้องมาเรียนรู้ถึงโครงสร้างของกระดูกบริเวณข้อเท้าหรือบริเวณเท้าทั้งหมดเลย ตำแหน่งของการกดจุดแต่ละจุดคือสิ่งที่สำคัญมาก เพราะถ้าเมื่อไหร่เรากดบริเวณเส้นเอ็นหรือกดบริเวณกระดูก ก็จะทำให้บริเวณเส้นเอ็นอักเสบ แล้วก็จะเกิดการบาดเจ็บมากขึ้นกว่าเดิม ตำแหน่งที่เป็นรอยร้าวของกระดูก ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราไม่เคยรู้เลยว่าเขาบาดเจ็บมาก่อน ก็จะเกิดบาดเจ็บมากยิ่งขึ้น เท้าคืออวัยวะที่สำคัญที่สุดอีกอวัยวะหนึ่งนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายด้วยการนวดกดจุดสะท้อนฝ่าเท้า ร่างกายเราเนี่ยก็จะแข็งแรงขึ้นง่ายๆเลย นวดกดจุดสะท้อนฝ่าเท้าวันละหนึ่งชั่วโมง ช่วยให้เราผ่อนคลาย กล้ามเนื้อเราก็ผ่อนคลาย จิตใจเราก็ผ่อนคลาย ร่างกายก็แข็งแรง ช่วยสร้างภูมิต้านทานได้ด้วย ปรับสมดุลฮอร์โมนต่างๆของร่างกายด้วย ถ้าใครมี บริเวณรอบบ้านหรือว่ามีสวนมีสวนอยู่ที่บ้านเนาะดูแลฝ่าเท้าของเราเนี่ยกระตุ้นประสาทรับความรู้สึกของเราได้อย่าลืมว่าเท้าเราก็มีเส้นประสาทที่มาเลี้ยงแล้วก็มาดูแล การที่เดินเท้าเปล่า ปล่อยให้เท้าเปล่าเราสัมผัสพื้น สัมผัสอุณหภูมิ จากพืชแล้วก็ต้นหญ้าในธรรมชาติ การที่เราเดินเท้าเปล่าบนพื้นที่มีก้อนหินก้อนกรวดก็เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดด้วยเหมือนกัน การกดจุดสะท้อนฝ่าเท้าควรจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษจากผู้เชี่ยวชาญ ในกรณีของคนที่มีโรคประจำตัวอยู่อย่างเช่น เป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคความดันโลหิตสูง เป็นโรคหัวใจ การที่เรากดจุดสะท้อนฝ่าเท้าไปแล้วเนี่ยเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด อาจจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยปรับสมดุล อาจจะเกิดผลข้างเคียงได้อย่าลืมนะคะ ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่ The Magic Academy